สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะฮะกับร้านแต่งรถ Thenineauto นะครับ นี่เลยนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูความหล่อกันเลยนะฮะ ว่า Fortuner Mc 2020 คันนี้นะฮะ จะแต่งอะไรไปบ้างและหล่อขนาดไหน นี่เลยนะฮะ มาถึงทางด้านหน้าก่อนนะฮะของรถ นี่นะครับ อันดับแรกสเกิร์ตด้านหน้านะฮะ นี่นะครับชุดสเกิร์ตนี้นะฮะ ตรงนี้นะครับ จะชี้ให้ดู เดี๋ยวมองไม่ออกนะฮะ นี่นะครับจะขึ้นมาถึงขอบป้ายทะเบียนนะฮะ นี่นะครับ ตรงมุมนะฮะด้านซ้ายและขวานะครับ จะมีร่องตะแกรงและตัดด้วย แผ่นสเตนเลสนะฮะ ทั้งซ้ายและขวาเลยนะฮะ นะครับ หน้าเปลี่ยนไปมากนี่เลย อะไรอีกนะฮะคิ้วนะฮะ ตัวคิ้วนะครับ ดำเงานะครับ ปกติของเดิมมากับรถจะเป็นสี เป็นโครเมียมนะฮะตัวนี้เป็น part อะไหล่แท้นะครับ เปลี่ยนเข้า แทนของเดิมเลยนะฮะ ครับ เพิ่มความดุให้กับ ด้านหน้านะฮะกระจัง เลยโลโก้นะฮะ โลโก้แก้วนะครับ ครับ เงาวิบวับ สวยสะดุดตามากนะฮะ รอแล้วก็มาทางด้านข้างนะครับ ด้านข้างจะเป็น ข้อบันไดนะฮะ หรือสเกิร์ตด้านข้างนะครับ นี่นะฮะ ตรงนี้นะครับแปะขึ้นมา ไล่ขอบนี้มาเลยนะฮะ นี่นะครับ เพิ่มมิติเติมเต็มนะฮะให้กับบันได ด้านหลังนะครับ ดำดุมากเลยฮะคันนี้ จัดของดำ เล่นของนะฮะของดำทั้งคัน นี่นะครับ สเกิร์ตด้านหลังนะครับ นี่เลยตรงนี้นะครับ ไล่ยาวไป นะเป็นดีไซน์ท่อแบบเอกลักษณ์นะฮะ สเกิร์ตตรงกลางนะครับจะเป็นร่องตะแกรงและตัดด้วยแผ่นสเตนเลส นี่นะ กว้างกัน แล้วก็ แผ่นกันรอยท้ายนะฮะ HB งานแท้นะครับ HB นี่นะฮะ นี่นะครับ เป็นตัวนูนขึ้นมา กันรอยท้ายสวยๆใช้งานได้ กันรอยนะฮะแนะนำเลยต้องมี คิ้วท้ายนะครับแปะเสริมทับเข้าไปของเดิม ไม่ได้แกะออกนะครับ เราจะแปะทับเข้าไปนะฮะ เป็นดำเงานะฮะอักษร ตัวนูนขึ้นมานะครับ เป็นสีดำด้านนะครับ นี่นะครับ เรียบร้อยนะครับจบหล่อๆอีกคันหนึ่งกับ Vazooma นะครับ ชุดแต่ง Fortuner Mc 2020 นะครับยังไงแต่งรถสวยๆติดต่อกันไปได้เลยนะครับที่เพจ Facebook Thenineauto และ www.thenineauto นะครับ นี่เลยนะฮะ นี่เนี่ยครับมีลิงก์ไว้ใต้ด้านล่างนะฮะมีอะไรทักมาสอบถามกันได้เลยนะครับ ราคาย่อมเยาเยาวชนอย่าลืมฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆกดติดตามกด Subscribe ให้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปแต่งรถ สวยๆแบบนี้กันนะครับหรือว่ามีรุ่นไหน อยากได้แบบไหนทักมาสอบถามกันได้เลย สวัสดีครับ